อยู่กับผมจังหวัดพิษณุโลกครับ งานเปลี่ยนหลังคาเมทัลชีทของอาคารพาณิชย์ 2 ชั้นนะครับ เป็นหลังคา 2 สเต็ปนะครับ ลูกค้าติดต่อเราผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ เข้าไปในการซ่อมแซมหลังคานะครับ โดยเงื่อนไขครั้งนี้ก็คือที่ตกลงกันก็คือ เป็นการอุดซ่อมนะครับรอยรั่วนะครับ เมื่อมาถึงนะครับ พบว่ามีความผิดพลาดตั้งแต่การก่อสร้างมาหลายจุดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะแก้ปัญหาด้วยวิธีดังกล่าวจึงไม่เหมาะสมครับ ลูกค้าเลยขอให้เราทำการเปลี่ยนหลังคา เดี๋ยวนี้เราไปดูสาเหตุแล้วก็ปัญหาพร้อมกับงานที่เสร็จครับ ไปชมพร้อมๆกันครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็คือแผ่นเมทัลชีทที่เราทำการบากลงลอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในเนี้ครับก็จะมีการหักป้องกันน้ำย้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่หักป้องกันน้ำย้อนครับ เวลาฝนซัดเข้ามาก็จะสามารถรั่วบริเวณด้านหน้าของ หลังคาได้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ฝ้านั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าหลังคาก่อนหน้าหน้าตาเป็นยังไงครับ อันนี้คืออาคารพาณิชย์ที่ติดกันนะครับ อาคารพาณิชย์ที่ติดกันนี่ครับ ก็จะเห็นว่านะครับ จะเห็นว่าของเขายาวกว่าของผมใช่ไหมครับ อยากรู้ไหมครับว่าทำไมของเขายาวกว่าของผม และเขาไม่มีครอบข้าง มันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ไปดูด้าน นี่คือหลังคานะครับ เดิมของเขานะครับ เป็นเมทัลชีทนะครับ ก็จะเห็นว่าชายหลังคาเขายาวเกินตัวเชิงชายนะครับ แล้วก็ไม่มีข้อปิด เมื่อเป็นอย่างนี้ครับ นกมันก็จะสามารถเข้าใน หลังลอนของเมทัลชีทได้นะครับ รวมทั้งเวลาฝนสาดเข้ามา น้ำก็สามารถสาดเข้ามาในฝ้า นอกอาคารได้นั่นเองครับ เราก็ทำการตัดปลายแผ่นให้เท่ากับเชิงชายนะครับ แล้วก็หักหัวแผ่นกันน้ำย้อนนะครับ ต่อจากนั้นก็บากลงลอนนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ จุดต่อตรงนี้ครับ เนื่องจากมันเป็นรอยต่อของบ้านนะครับ เราก็เก็บงานด้วยวิธีเพ่เข้ามุมนะครับ ให้ตรงนี้มันจบกันในลักษณะเป็นของ ฉากชนฉากนะครับ ก็จะลักษณะนี้ครับ แล้วก็ยิงสกรูนะครับ แล้วก็เวลาเห็นผมซีลอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เรียกว่าซีลลักษณะของการเป็นเกล็ดการเชื่อมเหล็กนะครับ ทำไมต้องซีลอย่างนี้ ปกติเราเห็นช่างหลายๆคนซีลจะใช้มือรูดให้มันบางนะครับ การรูดเนี่ยรูดได้นะครับ บางคนบอกว่ามันสวยใช่ครับมันสวย แต่ว่าเราลองไปถามผู้ผลิตดูก่อนนะครับ หรือว่า PC ที่ขายของดูก่อน หรือหาข้อมูลดีๆก่อนครับ สารกันซึมนะครับ การที่มันจะยึดเกาะได้ดี มันต้องมีความหนานะครับ ประมาณ 1 มิลขึ้นไปนะครับ ถึงจะยึดเกาะได้ดีนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่านั้นหรือเราทำการเอามือรีดมันนะครับ มันยึดเกาะได้ครับ แต่ว่าประสิทธิภาพของมันก็จะลดลง เพราะฉะนั้นการซีลจุดยึดต่างๆนะครับ ถ้ามือเราเอามือรีดมันจนบางเกินไปนะครับ ประสิทธิภาพมันก็จะทำงานได้น้อยลง เช่นเขากำหนดไว้ว่า สารกันซึมตัวนี้อยู่ได้ 12 ปี ถ้าเราไปรีดขนาดนั้น มันก็อาจจะไปตั้งแต่ปีแรก 2 ปีแรก เพราะว่ามันบางเวลามันโดนแรงลมแรง สั่นสะเทือนอะไรมันก็อาจจะฉีกขาดได้นั่นเอง แผ่นหลังคานี้ก็ยาวประมาณ 13 เมตรครับ ครับ ก็งานหลังคายาวๆเงี้ยครับผมก็ทำกันประจำนะครับ โดยที่พัทยานะครับผมก็ใช้กันแค่ 2 คนในการมุงหลังคาประมาณ 130 ตารางเมตรนะครับ วันเดียวนะครับ เมื่อสักครู่ผมซีลเป็นตะเข็บนะครับ ลักษณะของ เป็นรอยเชื่อมนะครับตอนนี้เราก็มาดูการซีลนะครับเป็นลักษณะของตัวเปล่านะครับเรียบๆอย่างนี้ครับการซีลลักษณะนี้นะครับผมเรียกมันว่าการซีลแบบท้องปิงครับมันก็จะเหมือนกับปิงนะครับ เป็นเส้นหนาๆเกาะมานะครับมันก็จะได้การยึดเกาะที่ดีนะครับจุดสิ่งสำคัญของการซีลโพลีก็คือ ควรมีเนื้อของเจ้าสารกันซึมเนี่ยให้มันมีความหนาพอสมควรเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและสิ่งสำคัญก็คือควรเลือกใช้สารกันซึมที่มีสีอยู่ในโทนหรือเฉดเดียวกับแผ่นหลังคาครับจะทำให้ดูไม่น่าเกลียดครับเพราะว่าถ้าสีมันเป็นสีที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะดูน่าเกลียดจนเกินไปครับ เรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือการติดตั้งนะครับ flashing หรือว่าการติดตั้งแผ่นหลังคานะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ หลีกเลี่ยงเทปกันซึมทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเทปที่มีฟอยล์สีขาวหรือว่าเทปสีดำก็ตามในการจบงานหรือว่าใช้ปิดจบงานนะครับควรจะใช้เป็นอย่างอื่นในการจบงานดีกว่าทำไมผมไม่ให้ใช้เป็นเทปนะครับเทปกันซึมเนี่ย ที่ไม่ว่าจะเป็นแบบผิวฟอยล์หรือผิวสีดำอะไรก็แล้วแต่ เวลาที่ติดไปเนี่ย สัญลักษณ์ของมันคืองานซ่อมแซมเพราะฉะนั้น เมื่อสัญลักษณ์มันคืองานซ่อมแซมถูกไหมครับเวลาเรามุงใหม่หรือมุงใหม่หรือเอามาติดตั้งเมทัลชีทเนี่ยเราเอาตัวนี้จบไปแทนที่งานมันจะสวยงามนะครับพอมันไม่เห็นเทปปิดเก็บงานตามมุมตรงนู้นมุมตรงนี้นะครับมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย นี่มันไม่สมกับที่เป็นงานมุงใหม่งานติดตั้งใหม่มันเหมือนกับเป็นงานไปแก้งานคนอื่นหรืองานซ่อมแซมตามจุดเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้น การทำงานเนี่ยนะครับนอกจากที่ เราจะ ทำให้มันเสร็จงานไปเนี่ยนะครับเราควรจะมุ่งเน้นถึงความสวยงามด้วยแล้วก็ความมาตรฐานด้วยนะครับแล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนานเข้าใจอยู่ว่าเทปกันซึมมันสามารถป้องกันปัญหาหรือจุดรั่วต่างๆได้นะครับแต่ถ้า เราถ่ายรูปออกมาหรือเราลูกค้าเห็นเนี่ยผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆคนเนี่ย มันเหมือนกับ ไม่ประทับใจกับจุดนี้แน่นอนซึ่งตัวผมเองผมเป็นช่างติดตั้งผมก็ไม่โอเคกับจุดนี้นะเพราะฉะนั้นงานของผมจุดไหนที่เป็นช่องว่างผมจะมีการบากตัดเมทัลชีทหรือพับเข้ารูปให้ได้มากที่สุดครับต่อจากนั้นก็จะใช้สารกันซึมหรือโพลีนะครับยิงเก็บงานให้เรียบร้อยครับเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับทั้งท่านเจ้าของบ้านเองแล้วก็ผมชอบทำงานแบบสวยๆด้วยครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปสั้นๆให้ดูครับ